คุณหมอคะ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเรามีภาวะของกระดูกสันหลังคดอะค่ะ
ภาวะกระดูกสันหลังคดเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มสังเกตอาการได้ตั้งแต่ช่วงเข้าสู่วัยรุ่นนะครับก็คือตั้งแต่อายุ 10 ปีขึ้นไปจนกระทั่งถึง 18 ปี คนไข้ที่มีภาวะกระดูกสันหลังคดเนี่ยมักจะไม่ได้มีอาการอื่น ก็คือไม่ปวดสามารถขยับร่างกายทำกิจกรรมได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับที่เริ่มมีอาการเนี่ยน้องจะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นทำให้มีความเขินอายกับพ่อแม่ไม่อยากถอดเสื้อให้ดูอาจจะยากนิดนึงในการสังเกต วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับเราให้น้องยืนหันหลังนะครับแล้วเราสังเกตความสูงของไหล่สองข้างและสะบักสองข้างนะครับถ้าเราเห็นไหล่สองข้างเนี่ยความสูงของไหล่ไม่เท่ากัน หรือลองจับดูที่สะบักนะครับถ้าเห็นว่าความสูงของสะบักสองข้างไม่เท่ากันเนี่ยเป็นไปได้ก็จะมีภาวะหลังคด และมีวิธีสังเกตง่ายๆอีกวิธีหนึ่งครับเราเรียกว่า Adam Forward Bending Test นะครับโดยการให้น้องเนี่ยยืนกางขากว้างประมาณไหล่นะครับเอามือสองข้างประสานกันข้างหน้านะครับแล้วก้มตัวลงประมาณ 90 องศาให้ขาเหยียดตรง จากนั้นเนี่ยเรามองจากทางด้านหลังเข้าไปนะครับมองเสยจากทางด้านหลังเข้าไป เราจะเห็นได้ว่าถ้าน้องมีภาวะหลังคดเนี่ยเราจะเห็นว่าหลังสองข้างเนี้ยความสูงของหลังไม่เท่ากันนะครับถ้าเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยแสดงว่าน่าจะมีภาวะหลังคดแนะนำให้พามาพบแพทย์ครับ